ฉันไม่ทราบว่าน้องๆเขาได้ทราบ เรื่องข้อจริงไอ้ข้อเท็จจริงตรงนี้หรือเปล่าว่า กลางคืนกับกลางวันเนี่ยนะมันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเธอนะ เดี๋ยวเธอนะ
มันไม่เหมือนกันแล้ว
เดี๋ยวเธอนะ
ความมืดมันก็มีปัจจัยนอกจากความมืดแล้วก็มีปัจจัยเรื่องน้ำอีก
ครับ
กระแสน้ำอีกใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วคือมันจะมาจำลองกันให้เหมือนกับวันนั้นมันจะทำได้ยังไง ใช่
นะครับเอาเรือรุ่นเดียวกันเนี่ยลงน้ำก่อนการทดสอบวันจริงนะครับเพื่อจะดูว่าสถานการณ์ในเรือลำนี้มันจะสามารถ ก่อให้เกิดการปัสสาวะได้จริงไหมตกน้ำแล้วอันตรายจริงไหมดูดใบพัดเรือจริงไหมตอนนี้ลงแม่น้ำไปแล้วนะครับ นี่เป็น ตอนเฉียงในช่วงแรกนะครับที่ เรือกำลังจะลงน้ำไป วันนี้ก็เพิ่งทดสอบนะครับเป็นการทดสอบหลังจาก เรือกำลังเตรียมความพร้อมอยู่เพื่อให้มั่นใจได้ว่า วันจำลองเหตุการณ์เนี่ย เรือจะมีความ ปลอดภัยมีประสิทธิภาพในการแล่นเรือได้วันนี้จึงต้องมาทดสอบจริงๆก่อนเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เพื่อให้มั่นใจอย่างสำคัญที่สุดก็คือว่าอาสาสมัครทุกคนที่เข้ามาร่วมครั้งนี้เขาต้องปลอดภัย นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่า เครื่องนี้มันจะหมุนไปหมุนมานะครับตามลักษณะการเลี้ยวเพราะฉะนั้นเวลาเครื่องร้อนแล้วเนี่ยมันไม่เหมาะแก่การจับเลย และท่านผู้ชมดูนะครับถ้าคุณแตงโมใส่ชุดเลิกผ้าขึ้นมานี่เนี่ยเขาจะต้องเดินผ่านจุดนี้ครับที่มีสายยางเต็มเลยนะครับ เนี่ย ถ้าคุณแตงโมใส่โค้ท อยู่นะครับ ใส่โค้ทอยู่เนี่ย เขาจะเดินมาบนความเสี่ยงมากเลยนะครับที่จะเดินมาอย่างนี้ขนาด แทบจะเรียกว่าเกือบจอดแล้วนะครับเกือบจอดแล้วเนี่ยเขาใส่ชุดมายังไงเรือโยกเยกไปมายังไง แล้วก็จะมาถึงจุดนี้แล้วก็จะมาจับตอนนี้เราเทียบท่าอยู่นะครับ ต้อนรับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ
ใช่แต่ว่าแบบ อีกแก๊งเนี้ยเขาทำแบบ ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองกันเลยเนาะ คือใช่อันนี้คือฉันก็ ไม่แน่ใจว่าแบบนี้เขาเรียกว่าละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องให้พี่ตุ๋ยช่วยไปเช็คดูอีกทีแต่ว่า ก็อยากให้เขาระวังระวังบ้างจะทำอะไรอะค่ะบ้านเมืองมีกฎหมายนะ
อืม
ใช่
แล้วที่เขามีการประกาศตามหาคนเหมือนพี่แซนเนี่ยพี่แซนจะมีการแจ้งความหรืออะไรใครไหม
ไม่ค่ะรู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ยินดีกับน้องๆด้วยที่ได้รับบทนะสู้ๆค่ะ สงสัยอะไรโทรมาถามได้แต่ก่อนจำลองเนี่ยรบกวนไปดื่มแอลกอฮอล์คนละ3 ชั่วโมงก่อน
เข้ามาขึ้นเรือกับเราด้วย
เห็นไหมมันยังไงเวลาขึ้นต้องจับเบาะ
ต้องจับ ตอนขึ้นก็ต้องจับเบาะอยู่ดี
จับเบาะเพราะอะไรเพราะตรงนี้มันไม่มีที่จับ
มันไม่มีที่จับ
ต้องจับก็ต้องจับอันนี้เวลาจะเข้า
ครับ
แล้วก็ต้องจับราว
ครับยังไงก็ต้องจับเห็น DNA นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะทดลองกันว่า ถ้าความเร็ววิ่งไปที่8น็อต
8 น็อตตั้ง8 น็อต
8น็อตเลย นอน
ประมาณ15
ได้ไหม
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จับ ได้ไหมเสถียรได้ไหมเดินมาอย่างไรย้ำว่านี่ขนาดผมไม่ได้แต่งชุดโอเวอร์โค้ทเหมือนคุณแตงโมนะครับที่ต้องระมัดระวังความพรุงพรังยืดยาวออกมาหรือจะต้องฝ่าด่านสายระยงระยายท้ายเรือของเครื่องยนต์แล้วก็ต้องไปจับบนความเสี่ยงการโยกเยกแบบนี้ ท่านผู้ชมดูนะครับแตงโมจะต้องเดินผ่านผู้ชายคือจ๊อบที่นั่งอยู่ฝั่งนี้มาก่อน นี่เรือกำลังแล่นไปนะครับ6น็อตนะครับตอนนี้ ท่านผู้ชมดูครับว่า นี่คือ8น็อตท่านผู้ชมเห็นอะไรบ้าง1 8น็อตเนี่ยเรือมันจะเอียงลงมาหน่อยโค้งลงมา พอโค้งมาเนี่ยมันเสี่ยงตกมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ และเมื่อ สมมุติว่าคุณแตงโมจะเดินไปที่ปัสสาวะท้ายเรือ โอ้โหท่านผู้ชมครับ แค่จะยืนเนี่ยยังยากเลยครับยังต้องถ่วงน้ำหนักมาข้างหน้าไม่ให้เราตกนะครับ และท่านผู้ชมลองคิดดูว่า แค่จะเดินลงไปข้างล่าง เขาจะเดินไปยังไงโดยที่ไม่แตะเบาะเลยเพราะไม่มี DNA ของแตงโมบนเบาะเลยนะครับและเขาจะลงไปยังไง ไม่มีที่จับด้วย ใน8น็อต ผมเนี่ยต้องนั่งเลยครับยืนยังยากเลย พอถึงจุดนี้ ตอนนี้เอียงนะครับเรือเอียง ผมจะลองเป็นคุณแซนนั่งอยู่ ท่านี้ นอน8น็อต นอนได้นะครับนอนได้ไม่ใช่ปัญหา ยังไม่ตกเรือ แต่คุณแตงโมนั่งอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นน้ำมาไหมครับ น้ำที่กาบเรือเนี่ย ในที่8น็อตเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ไม่ได้8น็อตนะนี่เมื่อกี้เรา8น็อตใหม่นะเดี๋ยวเรา8น็อตใหม่ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือว่า กาบเรือมันไม่ได้แห้งนะครับ ลักษณะกาบเรือเปียกอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมคิดว่า คนจะไปฉี่อ่ะ เขาอยากจะฉี่ไหมข้อแรกก่อน ข้อที่สองก็คือว่า คนที่นั่งเรือ เพื่อจะไปฉี่เนี่ย เวลาน้ำมันมีฟองขึ้นมาเมื่อ8น็อต เขาจะฉี่ได้ไหมโดยที่ไม่เปียก ที่เขามีเสื้อโอเวอร์โค้ทอยู่ด้วย เสื้อโอเวอร์โค้ทนะครับและตกทางซ้ายเรือ มันจะลงไปพัดเรือได้ยังไง อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่เราต้องหาความจริงเราต้องขจัดความกลัว ออกไปกับการที่ทำให้คนไม่กล้ามาแสวงหาความจริง และเราจะต้องฝ่าฟันการขัดขวางที่ไม่อยากให้เราแสวงหาความเป็นจริงด้วย โดนเยอะนะครับไม่ให้จัดบ้างอ้างว่าพวกเราจะมากีดขวางการจราจรทางน้ำบ้างกระทำการในสิ่งที่ไม่ปลอดภัยบ้าง ก็เรียนให้ทราบว่า อันนี้โดนผักตบชวานะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นไหม ขนาดผักตบชวายังถูกผลักออกเลย ยังถูกผลักออกเลย ตอนนี้เรือจะเริ่มถอยหลังนะครับ ท่านผู้ชมดูสิ รองเท้าผมยังเปียกเลย กาบเรืออย่างนี้เหรอครับที่เขาจะมานั่งฉี่ท้ายเรือ อันนี้ก็ชวนคิดให้เห็นว่า เดี๋ยวเราวิ่ง8น็อตนะดูนะ ท่านผู้ชมเห็นอะไรบ้างครับ1ฟองเต็มเลย ด้านหลังเปียกเต็มเลย8น็อตแล้วดูดิท่านผู้ชมใครจะมาฉี่ สภาพอย่างเงี้ยผมให้ผมนั่งผมยังไม่กล้านั่งเลย แล้วแตงโมจะกล้านั่งเพื่อจะเปียกเหรอครับอย่าลืมนะครับมีโอเวอร์โค้ทด้วย ดูสิครับ เพราะฉะนั้นนี่คือคำถามที่ต้องถามว่าคุณแตงโมนั่งตรงนี้จ๊อบนั่งเฉียงจะไม่เห็นคนฉี่เหรอนั่งเฉียงด้วยแล้วมันไม่โป๊เหรอ นะครับนี่เป็นคำถามที่เราคิดว่า เราต้องหาคำตอบและการที่เรามาวันนี้เพื่อพิสูจน์ว่า พวกเราคำนึงถึงความปลอดภัยของอาสาสมัครเราต้องมาเห็นเองก่อนมาดูความปลอดภัยความพร้อมของเครื่องยนต์ความพร้อมของสภาพว่าเดินยังไงเพื่อไปกำหนดวิธีการให้อาสาสมัครต้องได้รับความปลอดภัยในการทดสอบครั้งนี้ครับ ตอนนี้เราก็ท่านผู้ชมดูดิครับ รองเท้าผมวางพื้นสักครู่เปียกนะ เปียก คำถามก็คือคุณแตงโมใส่รองเท้าไหม ขณะปัสสาวะ เวลาพบศพ ไม่ใส่รองเท้านะครับแต่รองเท้าตามหลังมาจากไหนก็ไม่รู้ ในการเอ็กซเรย์แปลกไหมครับ แล้วใครจะฉี่เนี่ยจะใส่รองเท้าไหม ถามคำถาม จะใส่ไหม ใส่ก็เปียกอย่างเงี้ยครับ แล้วใครจะใส่รองเท้าให้เปียกไหม ถ้าไม่ใส่แล้วรองเท้าตามหลังมาได้ยังไงเนี่ยครับเปียกเนี้ย ท่านผู้ชมคิดว่า คลื่นที่มาก็ตามสภาพฟองก็มาก็ตามความเปียกที่มันเป็นละอองลักษณะที่น้ำท่วมมาด้วยการที่มี ลักษณะฟองขึ้นมา มันจะทำให้เอื้ออำนวยต่อการปัสสาวะจริงๆหรือเปล่าเนี่ยครับ มันดูแล้วไม่น่ารื่นรมในการปัสสาวะเลยจริงไหม และที่สำคัญคือตอนนี้มันเอียงอยู่นะครับ ผมจะลองดูว่า ถ้าผมจะลงไปอ่ะผมจะเกาะกับอะไรยังนึกไม่ออกเลยครับ เอาจริงนะผมก็ไม่กล้าลงไป ในจังหวะนี้เพราะแนวโน้มจะร่วงสูงครับแนวโน้มจะร่วงเนี่ยสูง มันจึงยิ่งไม่น่าเอื้ออำนวยต่อการปัสสาวะหรือสถานที่ที่น่าปัสสาวะเลยจริงไหมครับ และเรือลำนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะครับว่าเราเป็นรุ่นถูกต้องหรือไม่นะครับเพราะเรือลำนี้มีการทดสอบเรื่องทำนองนี้หลายครั้งเพียงแต่ครั้งนี้เราจะละเอียดขึ้น ให้ใกล้เคียงกับสภาพความเป็นจริง และการที่เรามาทำแบบนี้ก็เพื่อกำหนดวิธีการทดสอบอย่างแรกก็คือคุณแซนตกไหมในความเร็ว8น็อตซึ่งเราเชื่อว่าคุณแซนอาจจะไม่ตกเรือ นะครับประการที่2ก็คือว่าคนนั่งท้ายเรืออ้อมมาชุดพะรุงพะรังผู้ชายเห็นพร้อมจะปัสสาวะจริงไหมและก้าวข้ามเครื่องอย่างไรโดยที่ไม่พบ DNA บนเบาะ และประการถัดมาก็คือว่าท่ามกลาง การเปียกน้ำของกาบเรือในความเร็ว8 น็อตมันเหมาะสมสำหรับการปัสสาวะ จริงๆหรือไม่ดูเลยครับ แล้วถ้าคนปัสสาวะแล้วเปียกท่านผู้ชมคิดว่ามันรื่นรมไหมนี่ความเร็ว8 น็อตอันนี้8 น็อตเลยท่านผู้ชมดูดิ อย่างเงี้ย นี่คือ8 น็อตนะครับ มันเป็นเกิดฟองน้ำอย่างเงี้ย คลื่นน้ำแบบเนี้ย ท่านผู้ชมคิดว่ามันน่าปัสสาวะไหม มันเหมาะกับการปัสสาวะไหมเสื้อโค้ทจะเปียกไหม ถ้าเขาไม่เขาเลิกผ้ายังไงก็เปียกอยู่ดีครับ สภาพแบบนี้จริงไหม ดังนั้น ตรงนี้แหละครับเป็นปัจจัยชี้ขาด ที่ทำให้เห็นว่าเรือเอียงมีความเสี่ยงตกน้ำ แล้วก็อันตราย ต่อการตกน้ำ แล้วก็คือมันไม่ได้แห้งครับ มันเปียกน้ำแน่นอนดูจากสภาพแล้ว ประกอบกับไม่พบมือ DNA ของแตงโมนะครับบนเบาะแถวนี้เลย ทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่า DNA แซนเนี่ยไม่อยู่แถวนี้นะครับ มือมีแต่บนเบาะก็แปลว่าพนักอยู่หรือเปล่าหรือการจับมือเกิดขึ้นบนมือ นะครับเพราะว่าด้านนี้เวลา เป็นเบาะเนี่ยพบเบาะ พยุงตัว แต่ไม่พบมือแซนเวลามันนอนท้ายเรือเป็นไปได้ไหมเพราะมันไม่มีที่จับครับ เวลาคุณจะขยับตัวเพื่อสร้างความมั่นใจเป็นไปได้เหรอครับที่คุณแซนจะไม่แตะบนเบาะเรือเลย นี่เป็นคำถามทั้งหมดที่เราจะไปทำการออกแบบการทดสอบเพื่อเก็บรายละเอียดว่าการปัสสาวะท้ายเรือ แบบนี้ เหมาะสมหรือไม่ นี่ คือเรือ นี่ อย่างเงี้ย คลื่นเรือแล้วน้ำก็ยิ่งไปกันใหญ่ใช่ป่ะ แล้วเรือวิ่งผ่านเนี่ยเรือคลื่นแบบเนี้ย ถามว่าใครอยู่ไปปัสสาวะท่านผู้ชม อันตรายมากนะครับที่จริงแค่เดินมาก็เสี่ยงมากแล้ว แค่เดินมาก็เสี่ยงแล้ว นะครับทั้งหมดนี้ก็เพื่อทำให้เห็นว่า ก่อนการทดสอบเรามาทดสอบเครื่องยนต์จริง ทดสอบสภาพแวดล้อมจริงและเพื่อไปกำหนดทำให้อาสาสมัครทั้งหมดต้องมีความปลอดภัยครับ ดังนั้นขั้นตอนความปลอดภัยของเราจะเป็นยังไงก็จะไปหารือกันก่อนที่จะมีการคัดเลือกอาสาสมัครเพราะพอเราเห็นสภาพแล้วอาสาสมัครก็สำคัญมากนะครับ ว่าจะต้องเป็นคนอย่างไรส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่แข็งแรงแค่ไหน หรือสะท้อนความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเราเชื่อว่าน่าจะทำให้เกิดความชัดเจนมากที่สุด